ติดตาม EP 2 ครับ อาการนกเป็นสิวครับผม มื้อนั้นเปียกครับ มื้อนี้กำลังเริ่มแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะมาป้อนกะปูอีกครับ ป้อนไปเรื่อยเนาะครับอาจารย์เนาะ เอาน้ำมันกะปูครับ ป้อนให้เบิ่งครับ ที่เคยมีตุ่มบ่มีแล้วครับผม ในปากบ่มีแล้ว เริ่มแห้งแล้วครับ ตอนนี้ครับผม เดี๋ยว EP หน้าครับ EP หน้า EP 3 ต่อไปครับ